สี่สามสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะคะในรายการรู้ให้ทันพ่อค้าบุหรี่นะคะ ค่ะ ในวันเสาร์บ่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับพวกเราเช่นเคยนะคะ คุณวาสนาคุณปัญญารัตน์และดิฉันสอนสวรรค์ค่ะ
ค่ะเอ่อวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องบุหรี่นะคะ ในอาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องอะไรมั่งคะคุณมิว
ค่ะในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ พวกเราได้คุยกันในเรื่องของบุหรี่นะคะ และวันนี้ก็เราก็ได้นำสาระเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับควันในบุหรี่นะคะ
แล้วคุณมิวคิดยังไงกับบุหรี่ที่มีก้นกรองคะ คุณมิวคิดว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าคะ
ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่าบุหรี่ที่ไม่มีก้นกรองนะคะ
ดิฉันคิดว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนคุณมิวนะคะ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเอ่อในควันบุหรี่นะคะมีสารพิษอะไรบ้างนะคะ คือสารพิษที่ออกมานะคะ มันอันตรายแค่ไหนนะคะ เชิญคุณสอนสวรรค์ค่ะ
ค่ะนะคะในบุหรี่หนึ่งมวนนะคะ ก็ในเมื่อถูกการเผาไหม้ขึ้นนะคะ ก็จะมีสารเคมีมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดนะคะ แล้วก็จะเป็นสารที่ก่อมะเร็งอีก เจ็ดสิบ ชนิดนะคะ แล้วก็มีสารเคมีอีกกว่า สองร้อยห้าสิบ นะคะ ที่อยู่ในควันบุหรี่นั้นค่ะ ส่วนก็จะเป็นสารเคมีหลักๆนะคะ ที่มีโทษนะคะต่อร่างกายของเราค่ะ คุณมิว
ค่ะสำหรับสารเคมีหลักๆนะคะ ก็มีสารนิโคติน ทาหรือน้ำมันดิบนะคะ คาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ แอมโมเนีย บิวเทน สารหนู เบนซิน ฟอร์มาลิน และแคดเมียมค่ะ
เออคุณมิวคะคือดิฉันอยากทราบว่าสารแคดเมียมนี่มันคือสารอะไรคะมีผลยังไงต่อร่างกายคะ
ค่ะ สารแคดเมียมนะคะ เป็นสารอันตรายต่อตับไตและสมองนะคะ มันอาจจะไปทำลายเส้นประสาทที่สมองนะคะ
เออแล้วสารนิโคตินล่ะคะ
ส่วนสารนิโคตินนะคะ เป็นเป็นสารที่อันตรายมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าผู้สูบบุหรี่นะคะ จะไม่สูบจะไม่ติดบุหรี่นะคะ ถ้าเกิดไม่มีสารนิโคติน เพราะว่าสารนิโคตินเป็นสารทำให้ผู้สูบติดค่ะ
ค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะถึงเราไม่ได้สูบบุหรี่เข้าไปแต่ถ้าหากเราสูดดมควันบุหรี่เข้าไปนะคะก็อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้นในร่างกายเราได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสื่อการขอขออภัยค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในวันเสาร์ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้กับพวกเราสามคนได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ